สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็อยู่กับช่องออมแบงค์แฟมิลี่นะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปยำกุ้งสดแซ่บๆกันค่ะ เนื่องจากตอนนี้เด็กยังไม่ตื่นกันเลย
ครับตอนนี้เด็กๆยังไม่ตื่นเดี๋ยวป้ากับแม่แอลว่าจะหนีออกไปซื้อกุ้งแล้วก็ซื้อเครื่องปรุงมาทำยำกุ้งสด
ใช่ใช่ค่ะวันเราไปกันเลยค่ะ
งั้นเราออกไปกันเลยครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปเจอกันที่ตลาดสดเลยนะคะ
ตอนนี้เราก็มาถึงตลาดสดกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปหาเลือกซื้อกุ้งกันเลยครับ
ตอนนี้เราก็ได้วัตถุดิบเป็นกุ้งกับเครื่องปรุงมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็กลับบ้านไปทำกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านพร้อมกับเครื่องปรุงแล้วนะคะ แต่พอกลับมาถึงตื่นพอดีค่ะแล้วเรา
สวัสดีค่ะ
อันนี้วันนี้เราไปซื้อเครื่องปรุงมานะคะ สำหรับยำกุ้งสดก็มีกุ้งสด มีผัก มีมะนาว มีพริก หอมกระเทียม
เกลือ
ถั่ว น้ำปลา
น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บ แล้วก็พริกป่นแล้วก็โซดาสำหรับล้างกุ้งนะคะ
พริกป่น
เราไปเตรียมเครื่องปรุงกันเลยค่ะ
ขั้นตอนแรกสองคนแม่ลูกก็ช่วยกันแกะเปลือกกุ้งกันก่อนนะครับ พี่ออมจะกินแซ่บๆเหรอ
ใช่เก็บไว้น้องเล่นเกมแล้วน้องมาแล้ว เสียง
เสียงออกมาข้างนอกเลย
ออกมาข้างนอก
น้องเบ้งมาจากไหน
เพิ่งเล่นเกมเสร็จ
ทำไมไม่ออกมาช่วยเขา
<laughs> ไม่รู้
ทำไมไม่ออกมาช่วยพี่ออมกับแม่แอล
เล่นเกมอยู่สงสัยเบ็ดหมดทุกคน ก็เลยไม่เล่นแล้ว
แล้วเบ้งจะกินได้ไหมยำกุ้งอ่ะ
กินได้
จะเผ็ดไหมอ่ะ
ไม่ผิด
กินได้จริงเหรอ
กินได้
ตอนนี้เราก็แกะกุ้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมที่จะนำไป ยำได้แล้วครับ
ยำ เดี๋ยวเนาะเดี๋ยวหนูเอาใส่ให้
เดี๋ยวเรามาเริ่มยำกันเลยนะคะ ก็ยำกุ้งสดของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พี่ออมน้ำลายไหลแล้วนะคะ ตอนนี้กับน้องเฮแบงค์ เดี๋ยวเราก็มากินกันเลย
สามคนแม่ลูกก็เริ่มกินกันแล้วนะครับ โดยที่ไม่สนใจใคร
ใส่ผักด้วยลูก ไงบ้างพี่ออมแซ่บไหม
อร่อย อร่อย
แซ่บไหมเฮียแบงค์แซ่บ ใช้ได้ใช้ได้
กุ้งเยอะมาก
เดี๋ยวแบงค์กินผักบ้างเนี่ย เอากินผักเข้าไป โอเคเรามาผักเอา น้ำผักเข้าไปด้วยผักมีประโยชน์ แซ่บ เอาพริกด้วย จะไปเอาพริกไหม ป้าหิวเปล่า เอาเปล่าตากล้อง
ตากล้องเอาไหม
เดี๋ยวค่อยกินครับ เคเบ้งอร่อยไหม
อร่อยดี
อร่อยครับ เห็นไหม เห็นปะ เดี๋ยวไปกินน้ำ
เดี๋ยวตากล้องขอตัวไป
ไปปักด้วยสิ ไปแบงค์กลับมา
ป๊าป๊าชุบน้ำอ่ะ
แบงค์กลับมาขึ้นมา
ป๊าป๊า ยักน้ำไปอีกสิ
แซ่บนะครับ
Okay. Yeah.
กินแบบลืมคุยกันไปเลยนะคะ
หนูยังไม่ได้กินน้ำเลย
ยังไม่ได้กินน้ำเลยใช่ไหม
เพราะว่า
เพราะว่า
มันหยุดใจไม่ได้
ดูครับดูกุ้งครับกุ้งรั่วครับ
กุ้งยั่วจ้า
มันไปเห็นนะป้า
เห็นแล้วลูก
ตัวใหญ่มาก
ไปแบงค์กินผักด้วยนะคะเก่งมากลูก
ผักน่าอร่อยเหรอใช่ไหม
อร่อยดิ
ไหนอ่ะ
ผักที่เขาใส่ในแกงจืดอะลูก
ผักไหนอ่ะอันนี้เหรอ อร่อย
ผักคะน้า ผักคะน้า
เหมือนพี่ออมตื่นมาเลยอะ ตื่นตั้งหนักนะ
เยี่ยมเยี่ยมป่ะ
เยี่ยม
สูตรใส่น้ำปลาร้า เอาไปแบงค์ ใส่ป่ะ ถั่วลูก
นี่ต้องกิน
น้ำจิ้ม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 
น้ำจิ้มยั่วๆจ้า
ยั่วๆจ้า พี่ออมเผ็ดไหม
ไม่เผ็ด
อร่อยไหมเฮียแบงค์
อร่อยมาก
สุดยอดสำหรับคลิปยำกุ้งสดวันนี้นะคะก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย
หมดแล้ว
หมดแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
ด้วยนะคะ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ออมแบงค์แฟมิลี่ด้วยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย